กราบสวัสดีผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมมาเมโลเช่นเคยนะครับ โดยคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการทำ quest อโปหรือกิจกรรม collab กังฟูแพนด้านั่นเองนะครับ โดยกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นการกำจัด monster แล้วก็ส่ง quest นะครับแล้วก็จะได้เหรียญอโปมาแลกของต่างๆมากมายครับ แล้วก็จะเป็น quest อาจารย์ชิฟูนะครับที่จะได้ EP ด้วยเช่นกันนะครับ โดยในกิจกรรมเนี่ยก็จะมีวิธีการเดิน quest ยังไง แล้วก็ต้องทำอะไรบ้างนะครับ ไปรับชมกันได้เลย ก่อนเริ่มคลิปวิดีโอนะครับ ฝากเพื่อนๆคนละ1ไลค์แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยก็ฝากกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องมาร์เมโลด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม หากว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมออนไลน์ดีๆ ผมขอแนะนำ Pay to Win บริการเติมเกมออนไลน์ทั้งเกมมือถือและเกม PC มากมาย คุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนรวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที พร้อมบริการคุณตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านเว็บไซต์ paytowintopup.com หรือ แอดไลน์ paytowintopup และติดตามข่าวสารต่างๆ ผ่านทางเพจ Facebook paytowintopup ได้เลยครับผม ในส่วนของ quest แรกก็คือ quest ของอโปนะครับ พี่หมีกังฟูแพนด้า โดย quest เราเนี่ยก็ต้องไปกำจัดมอนติ่มซำหรือว่ามอนซาลาเปานะผมก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> แล้วก็มอนตาม map ต่างๆ quest จะมีทั้งหมด4 quest นะครับ4 map ถ้าสำเร็จ1 quest เนี่ยก็จะได้เหรียญอโป1เหรียญนะครับ รวม4 quest เราก็จะได้4เหรียญต่อวันนะมันเป็น quest รายวันนะครับ เราไปดู map แรกกันได้เลยครับกับเมืองลั่วหยางนะ กดคุยกับ NPC เขาจะไปส่งเราที่ map กิจกรรมได้เลยครับ ไม่ต้องเดินให้เมื่อยนะ เมื่อเรามาถึง map แล้วเนี่ยเราก็จะเจออโปยืนอยู่หน้า warp นะครับจำจุดนี้ไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็เราก็จะเดินหามอนที่ quest เขาให้มานะ โดย quest เนี่ยก็จะเป็น ตัวเหมือน slipper ป่ะ มันคือตัวอะไรไม่รู้ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นquest ตีตัว ติ่มซำหรือซาลาเปานี่แหละ10ตัวครับ เมื่อเราตีครบทุกตัวแล้วเนี่ยเราก็จะไปส่ง quest จุดที่ผมบอกให้จำตั้งแต่แรกให้ไหมไอ้ที่เป็นจุดเริ่มต้นอะของ ที่เรามาเมืองเนี้ยจะมีอโปยืนอยู่ครับ แล้วก็ไปกดคุยกับอโปนะ เพื่อเป็นการส่ง quest ครับ เราก็จะได้เหรียญอโปมาแล้วนะ แล้วก็กดคุยกับอโปครับ เราก็จะ warp กลับที่เมืองพอนนะ ไปที่จุด quest เลยจากนั้นครับเราก็กดไปที่เมืองต่อไปนะฮูเกลเขาก็จะส่งที่เมืองฮูเกลนะ เราก็จะตีมอนตามที่เขาให้ quest มาก็จะเป็น มังกรตัวสีเหลืองกับ มอนติ่มซำเหมือนเดิม แล้วก็ตีมอนให้ครบนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ quest ของเราก็ครบนะ เดี๋ยวเรากลับไปคุยกับอโปที่จุดเริ่มต้นกันนะ โดยเราสามารถดูได้จาก บนแผนที่จะเป็น mark สีเหลืองๆนะ นี่ มันเขียนว่า NPC Quest ครับแล้วก็ กลับไปคุยกับอโปนะ เพื่อส่ง quest แล้วก็กลับเมืองครับ ไปรับ quest ต่อไป โอเค เราก็จะได้เหรียญอโปแล้ว แล้วเราก็จะ warp กลับไปรับ quest ที่พอน ที่เดิมนะครับ แล้วก็ไปที่เมืองต่อไปเลยเป็นป่าเหมือนป่าโคบอลไหมใช่ไหมป่าโคบอลครับ ก็จะล่า Kobold Archer Kobold Axe Kobold Morning Star ที่เป็นถือกระบองครับ แล้วก็ Kobold Hammer ครับที่เป็นค้อนครับ แล้วก็เป็นติ่มซำนะ10ตัว เมื่อเราทำ quest ครบแล้วเนี่ยล่ามอนครบแล้วก็มากดคุยกับอโปอีกรอบครับเพื่อเป็นการส่ง quest นะเราก็จะได้เหรียญอโปมาครับง่ายๆชิวๆนะแล้วก็กดคุยกับอโปเพื่อกลับเมืองอีกรอบครับต่อไปเป็นquest สุดท้ายนะกับ map การเทมครับเป็นบ้านของเรานะคือบ้านของเรา เราจะล่าเป็นกากอยที่ถือธนูมีปีกอ่ะ10ตัว แล้วก็เป็นติ่มซำครับ10ตัว โอเคครับ เมื่อเรากำจัด monster ครบแล้วเนี่ยเราก็กลับไปคุยกับอโปด้านขวาบนนะ จุดแรกที่เรามาการ์ดเทมอะครับ โอเคครับ เท่านี้เราก็จะได้เหรียญอโป4เหรียญนะ4 quest ต่อวันครับ แล้วก็เหรียญอโปเนี่ยสามารถฝากคลังได้นะครับ เราก็จะทำตัวหลาย ๆ ตัวต่อ 1 วันนะแล้วก็เอาเหรียญนะเข้าคลังแล้วก็ไปแลกของรางวัลได้ครับ โอเคครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการแลกของรางวัลนะครับ โดยจะใช้เหรียญอโปนะในการแลก โดยของรางวัลหลักๆเนี่ยก็จะเป็น costume อโปที่ได้ปั๊ม จะ drop ปั๊มนะ เป็นปั๊ม HP ครับ แล้วก็จะได้คอสเฉินที่ drop เป็นปั๊ม HP ครับ แล้วก็จะมีอีกเป็น บิทบี้มีอีลูเทพโอริเทพครับ แล้วก็จะมีการ์ดนะ เป็นการ์ด limited นะ เป็นกังฟูแพนด้าครับ ทุกๆ10เวลเนี่ยก็จะบวก max เลือด 200 max HP 50 ครับ แล้วก็ def 5 M def 2ครับ สูงสุดที่เลเวล 200 นะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด limited ของกิจกรรมนี้ครับ โอเคครับสำหรับของรางวัลเนี่ยก็มีเท่านี้ครับ ต่อมาก็จะเป็น quest ของอาจารย์ชิฟูนะ โดยอาจารย์ชิฟูเนี่ยเขาจะให้เราไปล่า วัวผีหรือ Nightmare Minotaurus นะครับ100ตัวนะที่ map พีระมิดครับ เราก็จะเดินทางไปที่พีระมิดเลยนะพีระมิด Nightmare ครับ ขั้นตอนแรกเราจะเดินทางไปที่มอลูนกันครับ ไปมอลูนเราก็จะเดินทางไปที่ซ้ายบนนะครับ เป็นทางเข้าพีระมิดนะ จากนั้นเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ไปที่กลาง map ครับ เข้า warp ตรงนี้เลย แล้วก็เดินลงล่างมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเจอแมวตัวหนึ่งนะ กดคุยกับเขาแล้วก็ใช้5,000 เซนนี่ครับ เพื่อเป็นการเข้าดัน Nightmare นะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ พีระมิด Nightmare แล้วนะ เราก็จะตีเนี่ยครับ Nightmare Minotaurus นะ เป็นวัวผีครับ เขาเรียกกันวัวผีนะ แล้วก็ตีครบให้100ตัวครับ โดย quest ของอาจารย์ชิฟูเนี่ยเขาจะได้ของรางวัลเป็นEP นะ ประมาณหนึ่งเลยครับ โอเคครับ เมื่อเราตีครบ100ตัวเนี่ยเราก็กดบีวิ่งกลับเมืองเลยนะ แล้วก็ไปกดคุยกับอาจารย์ชิฟูอีกรอบนะครับ โอเคครับ แล้วก็เดินมาคุยกับอาจารย์ชิฟูนะ แล้วก็กดเพื่อเป็นการส่ง quest นะวัว100ตัวครับ เราก็จะได้เลเวลมาเป็นของรางวัลตอบแทนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม collab นะครับกังฟูแพนด้าก็เป็น quest ที่ง่ายนะสำหรับกิจกรรมนี้ครับ สามารถแบบกดคุยกับตัว quest กิจกรรม แล้วก็ warp ไปที่เมือง เมืองกิจกรรมได้เลยนะไม่ต้องเดินนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็ของรางวัลเนี่ยดีมากๆด้วยนะเป็นทั้งบีบีโอลิเทพอีลูเทพนะครับแล้วก็เป็นการ์ด limited จากกังฟูแพนด้าด้วยนะ ก่อนจากกันนะครับก็ฝากร้านเติมเงินออนไลน์ Pay to Win Top Up ด้วยนะครับ เติมเกมออนไลน์ PC แล้วก็บนมือถือนะครับ สะดวกปลอดภัยบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ฝากด้วยนะครับ Pay to Win Top Up แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด MMRO ด้วยนะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องน้องมาเมโลด้วยนะครับ ใกล้จะ 1,000 sub แล้วนะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ